เมื่อพูดถึงแอนิเมชันในยุคนี้ก็แทบจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าล้วนแต่มีพื้นฐานการดำเนินเรื่องมาจากมังงะและไลท์โนเวลกันเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าให้พูดถึง Original Anime ซึ่งความหมายของมันก็คืออนิเมะที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ โดยที่ไม่ได้อิงเนื้อเรื่อง หรือแนวทางจากมังงะและไลท์โนเวล และวันนี้แอดจะมาแนะนำ ห้า อันดับ Original Anime ที่มีเนื้อหาสนุกเข้มข้น แต่ก่อนที่จะเริ่มขอพูดกันตรงๆก่อนนะคะว่าอนิเมะ Original มีดีเกิน ห้า เรื่องแน่นอน แต่ถ้าให้พูดทั้งหมดเราคงจะไม่ไหว และ list ต่อไปนี้คืออนิเมะเรื่องโปรดของเราที่อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้ลองดูกัน
私たちエーアイはたった一つの言葉によって支えられています。すなわち使命。エーアイと人間両者が発展する未来をこれから紡いでいきましょう。
อันดับที่ ห้า วีวี ฟูอไรไอซอง จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโลกในอนาคตของเรามนุษยชาติได้สูญสิ้น ด้วยน้ำมือของหุ่นยนต์ประดิษฐ์กับสุดยอดอนิเมะแนวแอคชั่นไซไฟที่แอบแฝงความเป็น musical ไว้ได้อย่างลงตัว ซึ่งจะมาเขย่าไทม์ไลน์เพื่อหยุดยั้งเรา เอ ไอ ก่อนที่มนุษยชาติจะสูญสิ้น
シンギュラリティ計画を。
遂行する。
ส่วนด้านงานโปรดักชันก็ได้ทาง Wit Studio ที่เคยฝากผลงานไว้มากมาย เช่น Attack on Titan และ Spy X Family สำหรับใครที่สนใจสามารถรับชมได้ทาง Netflix เท่านั้น โดยเนื้อเรื่องจะโฟกัสไปที่ เอ ไอ สาวนักร้องเพลงอย่างวีวี ซึ่งเธอก็ทำหน้าที่ขับร้องเพลงตามปกติแต่แล้วอยู่ดีๆก็มี เอ ไอ ที่อ้างตัวว่าเดินทางมาจากโลกอนาคตในอีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้า พร้อมคำสั่งที่ว่าให้ทำงานร่วมกับวีวีเพื่อแก้ไขประวัติศาสตร์และหยุดยั้งสงครามระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ ที่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ และการต่อสู้บนเวทีของ เอ ไอ นักร้องสาวจึงได้เริ่มต้นขึ้น
私の使命を
失敗です。
そんなものと言ったことを取り消してください。
あなたにかけた博士の判断が間違っていた。
生きて歌を聴いてもらわなければ。
答えなさい。ここは何？あなたは誰？言ったじゃないか。ここは神の世界だよ、セレジア殿。
อันดับที่ สี่ Re-Creator อนิเมะแนวแอคชั่นแฟนตาซีที่มี big idea สุดแปลกแหวกแนวที่จะมาสานฝันในวัยเด็กของใครหลายๆคนเมื่อเราตัวละครจากมังงะ ไลท์โนเวล และเกมที่ล้วนต่างเป็นตัวละครในโลกสมมุติแต่กลับต้องมาต่อสู้กันบนโลกแห่งความจริงด้วยเหตุผลบางอย่าง ส่วนสตูดิโอผู้ผลิตก็ได้ทาง Troika Studio ที่เคยฝากผลงานไว้อย่างเรื่องชิโดมิโดอิโตกิสำหรับใครที่สนใจสามารถติดตามรับชมได้ที่บิลิบิลิไทยแลนด์โดยเนื้อเรื่องจะโฟกัสไปที่โชตะ มิซูชิโนะเด็กหนุ่มมัธยมปลายสุดแสนจะธรรมดาธรรมดา ผู้ใฝ่ฝันอยากเป็นนักเขียนนิยาย ที่จู่ๆตัวละครจากมังงะที่เขาชื่นชอบก็ได้มาปรากฏตัวต่อหน้าเขา อีกทั้งยังต้องเข้าไปพัวพันกับการต่อสู้ของเหล่าตัวละครปริศนา ที่พยายามไล่ล่า และกำจัดตัวละครต่างๆที่หลุดออกมาจากโลกแห่งความจริง เตรียมตัวเผชิญหน้ากับแนวการต่อสู้สุดแปลกใหม่ที่จะมาขยี้ฝันในวัยเด็กของคุณกันได้เลย
君を味わわせて。今から君が僕のダーリンだ。
อันดับที่ สาม Darling in the Franxx อนิเมะซูเปอร์โรบอทแนวแอคชั่นไซไฟที่ผสมผสานความเป็นโรแมนติกและดราม่าไว้ได้อย่างลงตัว ที่จะพาคุณผู้ชมจับมือกับบัดดี้ออกไปซิ่งหุ่นรบเพื่อทวงคืนที่อยู่อาศัยและอิสรภาพกลับคืนมา
とどめだ。
อำนวยการสร้างด้วย True Studio ยักษ์ใหญ่อย่าง Trigger และ เอ วัน Picture ที่เคยสร้างสุดยอดผลงานอย่าง Sword Art Online สำหรับใครที่สนใจสามารถรับชมได้ช่องทาง Bilibili Thailand โดยเนื้อเรื่องจะกล่าวถึงโลกอนาคตที่อารยธรรมต่างๆได้ถูกทำลายลงด้วยฝีมือของสิ่งมีชีวิตลึกลับและตัวเอกอย่างฮิโร่หรือ codename ศูนย์หนึ่งหก ที่เคยเป็นถึงนักเรียนอัจฉริยะแต่กลับไม่ได้รับเลือกให้ขึ้นขี่แฟรงค์สุดยอดหุ่นรบที่มีไว้สำหรับโต้ตอบสิ่งมีชีวิตลึกลับทำให้เป้าหมายในชีวิตของฮิโร่นั้นสูญสิ้นแต่แล้วชีวิตของเขาก็ต้องเปลี่ยนไปเมื่อหญิงสาวปริศนา codename Zero Two ได้ปรากฏตัวขึ้นและเลือกเขาเป็นคู่หูขับหุ่นรบแฟรงค์ปีศาจเพื่อที่จะค้นหาเป้าหมายในการมีชีวิตอยู่ของเขาอีกครั้ง
乗れないんだよ。俺にはもうその能力はないんだ。パートナーにも迷惑かけた。
なんだ、じゃあ僕と一緒だ。
お願い、私を使って。
君もしかしていのりさんだよね、エゴイストのボーカルの。
オーマシュウカ。あれがボイドの力ですか。
取って。
อันดับที่สอง Guilty Crown ปฏิวัติหัตถ์ราชัน สุดยอดอนิเมะแนวแอคชั่น ดราม่า และไซไฟ ที่เริ่มพล็อตเรื่องด้วยเชื้อไวรัสและสงครามกลางเมือง โดยที่จะพาคุณผู้ชมไปอยู่ณใจกลางสงครามลุ้นระทึกไปกับฉากแอคชั่น และงานเพลงที่จะทำให้คุณนั้นดังไม่ติดเบาะแน่นอน ส่วนทางด้านแอนิเมชันก็ได้ทางสตูดิโอขั้นเทพอย่าง Production ไอ จี ที่เคยฝากผลงานไว้มากมาย เช่น Haikyuu และ Vinland Saga สำหรับใครที่สนใจสามารถรับชมได้ช่องทาง Bilibili Thailand โดยจะกล่าวถึงประเทศญี่ปุ่นที่ได้เกิดการแพร่ระบาดกระจายของเชื้อไวรัสอพอคาลิปส์ทำให้ร่างกายของผู้ที่ติดเชื้อนั้นค่อยๆแปรสภาพกลายเป็นผลึกคริสตัลทำให้ประเทศญี่ปุ่นต้องตกอยู่ภายใต้การดูแลขององค์กรนานาชาติที่กลับมีการใช้กำลังข่มเหงประชาชน จึงทำให้เกิดกลุ่มต่อต้านอย่างกลุ่มผู้ฝังศพที่ประกาศตัวเป็นศัตรูและหวังกอบกู้ประเทศคืน และโอมะชู เด็กหนุ่มผู้ที่ได้พลังอย่างหัตถ์ราชันที่สามารถรวมเข้าไปในจิตใจของผู้คนและเปลี่ยนแปลสภาพจิตใจคนคนนั้นออกมาเป็นอาวุธที่แตกต่างกันได้ โดยมีนางเอกอย่างยูซิริฮะ อิโนริที่จะคอยเป็นผู้ช่วยและมอบสุดยอดอาวุธให้พระเอกใช้ในการปิดฉากภารกิจที่ทำลายล้าง
それでなんでここに？っていうかどうしてそんな怪我を？
この子をガイに届けるの。やればできるかもしれない。でも、やらないと絶対にできない。
平和で安全、綺麗な東京。それを作るのが私たちリコリスの役目。
อันดับที่หนึ่ง Lycoris Recoil จะเป็นอย่างไรเมื่อสุดยอดมือปืนรับจ้างอย่างจอห์นวิกจะต้องมาอยู่ในเวอร์ชันสุดโมเอะที่พร้อมจะสาดกระสุนฝ่าดงวายร้ายกับสุดยอดอนิเมะแอคชั่นในสไตล์ shooting ที่แหกทุกกฎฟิสิกส์ที่จะทำให้คุณผู้ชมลุ้นไม่ติดเบาะชนิดที่ว่าสาดกระสุนความมันกันไปแบบตอนต่อตอนเลยทีเดียว อีกทั้งยังได้สตูดิโอคุณภาพอย่าง เอ วัน Picture ที่เคยฝากผลงานไว้อย่างเรื่อง Sword Art Online และ Blue Exorcist โดยเนื้อเรื่องจะพูดถึงโลกที่สงบสุข โดยที่ประชาชนไม่รู้เลยว่ามีองค์กรอย่างไรโคลิส ที่จะทำหน้าที่เป็นศาลเตี้ยปราบปรามเหล่าอาชญากร และนิชิคิกิ จิซาโตะ สุดยอดเอเจนต์สาวสุดชิล ไลโคลิสที่แข็งแกร่งที่สุดของยุคที่ต้องมาจับคู่รวมกับไลโคลิสสุดเถนตรงอย่างอิโนอุเอะไทคินะ ที่ไม่ว่าผู้คนรอบข้างจะบาดเจ็บล้มตายยังไง เธอก็ไม่สน ขอเพียงแค่ภารกิจสำเร็จเป็นพอ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของภารกิจระเบิดภูเขาเผากระท่อมที่เพื่อนๆไม่ควรพลาด
ミッションスタート。
และก็จบกันไปแล้วกับ ห้า อันดับอนิเมะ original ที่เพื่อนๆไม่ควรพลาด เป็นยังไงกันบ้างคะ มีเรื่องไหนที่ตรงใจกับที่เพื่อนๆคิดกันด้วยไว้หรือเปล่า หรือแอดพลาดเรื่องไหนไปบ้าง มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ สำหรับใครที่ชื่นชอบ หรือไม่อยากพลาดคอนเทนต์ที่เราตั้งใจคัดสรรมา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ไว้เป็นกำลังใจให้แอดกันด้วยนะ สำหรับวันนี้หมดเรื่องราวของแอดแล้ว ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ